หนุ่มสุเทพนี้จะฝึกเป็นพรานป่าเป็นนักตื่นรู้
แข็งแรงนะครับอาจารย์
ผู้แกะรอย
สาธุ
แกะรอยเหมือนพรานนะ แต่เป็นพรานแห่งจิตใจนะแกะรอยตามหาจิตใจที่แท้จริงเปรียบดัง ตามรอยสู่จิตเดิมแท้สู่บ้านเกิดที่แท้จริงของเรา ถ้าใครถึงบ้านเกิดแล้วก็ได้พักผ่อนละแต่ถ้าใครยังไม่เห็นบ้านก็ยังต้องหาบ้านเป็นสัมภเวสีอยู่ล่ำไป การฝึกฝนปฏิบัติตนก็เหมือนกับเรา ย้อนคืนสู่บ้านเกิด หาบ้านเกิดเป็นที่อยู่อันแท้จริง ไอ้หนุ่มนี้มา3 ทริป 4 ทริปแล้วเนี่ยโอ้โหตั้งแต่ทริปหมูป่าทริปเม่นนึกว่าเป็นงูจงอางโอ้โหเนี่ยตื่นตัวตื่นรู้นะถ้าไม่ตื่นรู้นี่ไม่เห็นนะหมูป่ามาดมเลย
มีซูเปอร์แมนของทริป
นี่เป็นซูเปอร์แมน
น้องลิต้า
เป็นได้ทุกอย่าง
อันนี้เป็นซูเปอร์แมนของทริปนะครับโอ้โห
บางวันก็เป็นชะนี สาธุสาธุ
แข็งแรงมากนะครับทริปนี้คนนี้
ตื่นตัวตื่นรู้ เอามาข้อมูลต่างๆมาภาวนา
พี่ขึ้นไปถ่ายตรงนั้น
รีไซเคิลให้เป็นปัญญาประสบการณ์แท้จริงของเรานะอีก2 คืนอดทนเอาสู้ๆ
สาธุสาธุ
วันนี้ให้สบายๆหน่อย มีลุกมีรับเหมือนออกรบมันแหละ หนักมากไปก็ไม่ไหวน่องมันรับไม่ไหวเซลล์ปรมาณูของเราร้องกากกิ๊กแล้ว
เดี๋ยวให้อาจารย์เดี๋ยวเหลือเผื่ออาจารย์เป็นน้ำมนต์
น้องเล็ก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 
น้องนิต้า หลงเรียกว่าคีต้าตลอดเลย น้องนิต้านี่ก็เป็นนักแสวงหานัก ใฝ่ฝันนักค้นหาจิตเดิมแท้หาเป้าหมายชีวิต หาความใฝ่ฝัน
ครับ
เราจะเจอไหมอาจารย์
เจอ
อาจารย์พรมน้ำมนต์
ยอด
ขอทุกคนแคล้วคลาดปลอดภัยมี
เดี๋ยวได้ครับครับ
อ่า
ร่างกายแข็งแรง
เอามารับมารับมารับ
สาธุสาธุเติมหน่อยไหมครับ
ตัวตื่นรู้เอาพอแล้วล่ะ พอละ
สาธุสาธุ
จบพิธีกรรม
สาธุ โอ้เต็มเต็ม
ไปนั่ง
กลับก่อน
สบาย